ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการ BOOMZA Game mobs นะครับ วันนี้จะมาสอน ปั๊มประตูนะครับ โอเค ส่วนไอ เอ็น อะไรอะ ที่ ช่างมัน โอเค ไปเลย เริ่มกันเลยนะฮะ ถ้าอยากได้ texture pack นี้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเค อันนี้มั่วๆนะครับ ไม่ช่างมัน นี่ฮะ โอเค จะมาปั๊มกันนะฮะ ก่อนอื่นเราต้องทุบข้างล่างนะฮะ ทุบข้างล่าง เอากี่อันก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยว เราต้องทุบข้างบนหรือข้างล่าง ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเราต้องทุบข้างล่างนะ เนี่ย เห็นไหม คงรู้ๆกันอยู่นะ แล้วก็ กดให้มันปิดหรือเปิดก็ได้ โอเค ปั๊มเอากี่อันก็ได้ฮะ ก็แม่อย่างนี้ สามารถคุมได้อย่างดี texture pack นี้มันมีเกาะ ชุดเกาะด้วยนะฮะ เนี่ยฮะอ๋ออย่างเท่ ใส่เลยฮะ นะฮะโอเค โอเค เริ่ม แมป ส่วนใครที่ยังไม่กดไลค์หรือกด Subscribe ก็ ฝากกดกันด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ ก็ต้อง ขอลากันไปก่อน นะครับ อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์นะครับ โอเค เพื่ออะไร นั่นแหละ พูดไม่ออกนะฮะ ลิ้นพัน พูดอีสานเยอะ โอเค บ๊ายบาย จบคลิป